ครับสวัสดีครับหมอตู่จักรินครับ มาให้ดูเคสแผลกรีดยาวที่ประมาณปีกว่าละปีกว่าแล้วเนาะ
ปีกว่าแล้วจ้ะหมอตู่คะอยากให้หมอตู่ให้ความรู้เกี่ยวกับคนไข้หลายๆท่านที่ตัดหน้าอกไปเนาะหากแบบอ้วนขึ้นหลังการผ่าตัดจะมีลักษณะแบบไหนเนาะเต้านมจะกลับคืนมาหรือเปล่าโน่นนี่นั่น
เดี๋ยวมาดูของจริงกันว่าเป็นไงนะพอดีเคสนี้เข้ามาเนี่ยมันมีแผลเป็นขึ้นนิดหนึ่ง
<laughs> ได้ค่ะ จ้ะ
นี่เดี๋ยวเราจัดการเนาะ
ค่ะ
หลังผ่าตัดไปเนี่ยเวลาเราตัดเนี่ย นะอันนี้คือเราบริเวณที่เราเลาะเพราะฉะนั้นบริเวณเนี้ย ตัวไขมันมันจะน้อยลงกว่าบริเวณอื่น นะครับแล้วก็จะมีพวกพังผืดอะไรเข้าไปเยอะนิดหนึ่ง
ค่ะ จ้ะ
แค่นี้นะครับว่าอะไร 10 กิโลเนาะ10
ค่ะ
กิโล
อ้วนขึ้นหลังผ่าตัดมา10 กิโล
ใช่คราวนี้เวลาเนี่ยผมจับให้ดูเนี่ยครับเห็นไหมตรงนี้ตรงที่เราตัดเนี่ยไม่ใช่ไม่มีไขมันเลยเห็นไหมอยู่ใกล้แทบของเดิมเลยหนาแค่นี้เอง
ไม่มีเลย จ้ะ
อันนี้ตรงบริเวณอื่นนะครับเพราะฉะนั้นเวลาถ้าอ้วนขึ้นเยอะๆเนี่ยมันก็จะไปงอกไอ้ตรงบริเวณที่เราไม่ได้ตัด
ค่ะ เช่นตรงไหนบ้างคะ
เนี่ยบริเวณด้านใต้เนี่ยเนาะแต่คนนี้นะหันหลังนิดนึง
พุง <laughs>
นี่ <laughs> ก็คนนี้ก็ pattern การอ้วนเขาอยู่ข้างหลัง
อ่า
ซึ่งปกติ pattern การอ้วนของแต่ละคนเนี่ยมีความแตกต่างกันนะบางคนอาจจะเป็นพุงนะบางคนอาจจะเป็นพุงบางคนเป็นสะโพก
ไม่เหมือนกันเนาะ <laughs> ค่ะ
บางคนเป็นขา
ค่ะ
บางคนอ้วนแต่ขาข้างบนแทบไม่มีเลยก็มีเพราะฉะนั้นเขาเรียกว่ารูปแบบการสะสมของไขมันของแต่ละคนแตกต่างกันอาหารเนี่ย
จ้ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นไอ้ตรงนี้ที่ตัดไปไหนนะบางเยอะเนี่ยยัง
ก็คืออันนี้พิสูจน์ได้เลยว่าเวลาตัดหน้าอกไปแล้วไม่มีอะไรเลย
คือยังเหมือน ใช่ยังเหมือนเดิมก่อนที่ตัดวันแรกเลยแต่มันไปขึ้นที่อื่นแทน
ค่ะ ค่ะก็คือมั่นใจได้เนาะว่าไขมันต่างๆไม่กลับมาหรือถ้าจะอ้วนจริงก็อ้วนเหมือนผู้ชายใช่ไหมคะ
ก็อย่าอ้วนเยอะก็อย่าอ้วนเยอะเพราะว่าเวลาถ้าอ้วนเยอะๆมันมีบางคนที่กระจายแต่ส่วนใหญ่อะมันจะไม่กระจาย
จ้ะ จะเหมือนลักษณะอ้วนแบบผู้ชายอย่างนี้ไหมคะหมอ
ไม่เหมือนนะ
ที่แบบผู้ชายอ้วนอะจ้ะ
ไม่เหมือนนะ
จ้ะ
คือไอ้คนที่ตัดไปเนี่ยผู้ชายเวลาอ้วนปุ๊บเนี่ย เขาไม่ได้ผ่าตัดใช่ไหมมันก็จะอ้วนเต้านมห้อยย้อยแต่ไอเนี้ยมันผ่าตัดไปเพราะนั้นตรงที่ผ่าตัดเนี่ยไขมันมันก็จะไม่ค่อยอ้วนหรอก
จ้ะ จ้ะ อ่า
มันจะไปอ้วนไอ้บริเวณที่เราไม่ผ่าเพราะนั้นรูปร่างมันจะออกมาอาจจะประหลาดนิดนึงเวลาอ้วนเป็น 10 กว่ากิโลเนี่ย
<laughs> โอเคค่ะ
เพราะนั้นแต่ส่วนใหญ่หลังผ่าตัดเนี่ยหุ่นดีเราคุมน้ำหนักกันได้มันก็จะไม่อ้วน
คำแนะนำของหมอตู่คือหลังผ่าตัดควรทำยังไงดีจ๊ะ
ก็อย่าอ้วนขึ้นไปเยอะถ้า10 กิโลกว่า <laughs> เป็นอย่างเงี้ย
โอเคค่ะ
นะแต่บางไงคนเนี้ยมันอ้วนอย่าง pattern ก็อยู่ข้างหลังเยอะมันก็เลยเข้าอย่างหลังขาก็ไม่ค่อยมีอะไรนะขาก็น้อย
ค่ะ แล้ว แล้วถ้าน้องคนไข้ลดความอ้วนก็จะหุ่นดีสวยเหมือนเดิมใช่ไหมคะ
ขาก็น้อย หาย แล้วลดความอ้วนสงสัยว่าไอ้ตรงนี้จะลดไปไหม
จ้ะ
เวลาลดเสร็จปุ๊บไอ้พวกนี้มันลดนะแต่ไอ้ตรงเนี้ยไอ้ตรงนี้มันก็จะไม่นะไอ้ตรงที่เราผ่าเนี่ยมันคือหลังผ่าไปแล้วเขาแทบจะคงที่เลยไม่ว่าจะอ้วนขึ้นหรือว่า
ค่ะ ค่ะ
จะผอมลงเนี่ยมันก็อยู่อย่างเงี้ย
เหมือนเดิม
มันก็ใช่ตรงเวลาลดอ้วนผอมเนี่ยจะไปเปลี่ยนบริเวณอื่นที่เราไม่ได้ผ่าตัดเนาะ
ใช่ค่ะ
แต่ก่อนนี้ผมก็เคยคิดว่าเวลาอ้วนเนี่ยมันจะอ้วนเหมือนนมผู้ชายนะแต่จริงเราเจอมาเยอะมากแล้ว
<laughs>
ไอ้ตรงที่ผ่ายังเป็นยังไงอยู่อย่างนั้นเลยหลายๆปีแล้วก็อ้วนก็เปลี่ยนไป
ค่ะ อืม แต่ว่าสิ่งที่การันตีได้ก็คือตัดหน้าอกกับหมอตู่ไปแล้วไม่ได้มีแบบโหเต้านมอะไรกลับคืนมาเนาะหมอตู่เนาะ
ไม่จะไม่กลับเลยแม้กระทั่งอ้วนขึ้นเนี่ยเยอะมาก
ตรงนี้แบนข้างหลังอาจจะแบบอ้วนแทนอะไรประมาณนั้น
แต่ก่อนหมอก็เคยเข้าใจกันแล้วว่าถ้าอ้วนมันต้องอ้วนแบบผู้ชายนมเยอะไม่ใช่นี่อย่างนี้เลย
โอเคค่ะ
ให้ดู 10 กิโล
ได้จ้าขอบคุณจ้า